Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahai Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku dan mudahkanlah bagiku tugasku. Dan lepaskanlah simpulan dari lidahku supaya mereka faham perkataanku.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูก วันนี้นะคะ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มาพบกับอุมีอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ทุกๆวันพุธก็จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะลูก อ่า เมื่อกี้นะคะ เราได้อ่านดูอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ เรื่องแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะลูก อ่ะ ในคาบที่แล้วนะคะ อุมีได้สอนนักเรียนในเรื่องของผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ก็คือให้เรารู้จักแรงผลักแรงดึงนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ก็คืออ่าถ้าเป็นแรงสัมผัสก็จะเป็นแรงที่เป็นแรงดึง แรงผลัก แรงแรงบิดนะคะอ่าอันนี้เป็นแรงสัมผัส แต่ถ้าเป็นแรงไม่สัมผัสก็จะเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลก รวมทั้งแรงแม่เหล็กด้วยนะคะลูกอ่าวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะต่อจากสัปดาห์ก่อนนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่อง แม่เหล็กนะคะ และสมบัติของแม่เหล็กนะคะลูก เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ห้าสิบเก้านะคะ เปิดหน้าที่ห้าสิบเก้านะคะ นักเรียนก็จะเจอเรื่องที่สามในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะอ่าเรื่องแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ทั้งใน point แล้วก็ในหนังสือเรียนของนักเรียนเลยนะคะลูกอ่าโลหะบางอย่างนะคะ โลหะบางอย่างได้แก่เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ เมื่อเข้าใกล้กับแม่เหล็กจะได้รับแรงดึงดูดทำให้โลหะเหล่านั้นติดอยู่กับแม่เหล็ก ซึ่งไม่ใช่โลหะทุกชนิดที่จะเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ได้ แต่ถ้านำแม่เหล็กกับแม่เหล็กมาใกล้กัน พบว่าจะเกิดแรงกระทำระหว่างแม่เหล็กนั้น ทั้งชนิดที่เป็นแรงดึงดูดและแรงผลักขึ้นอยู่กับขั้วของแม่เหล็กนะคะอ่ะเขาบอกว่า แม่เหล็กนะคะเมื่อเข้าใกล้กับโลหะนะคะโลมันก็จะทำให้เกิดการดึงดูดนะคะลูกอ่ะจะทำให้เกิดการดึงดูดนะคะแม่เหล็กจะดูดโลหะเหล่านั้นนะคะลูกแต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เป็นโลหะแล้วแม่เหล็กจะดึงดูดได้นะคะแม่เหล็กดึงดูดได้นะคะเช่นเหล็กนิกเกิลโคบอลต์นะคะหรือเหล็กกล้านะคะลูกแต่ถ้าเป็นพวกเงินทองแดงทองเหลืองอลูมิเนียมหรือตะกั่วแบบนี้นะคะแม่เหล็กก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดได้เช่นกันนะคะลูกอ่ะต่อไปนะคะ แม่เหล็กมีแรงมีแรงดึงดูดวัตถุบางชนิดได้นะคะเราเรียกวัตถุที่แม่เหล็กออกแรงดึงดูดได้ว่าสารแม่เหล็กนะคะสารแม่เหล็กจะเป็นโลหะได้แก่เหล็กนิกเกิลและโคบอลต์เหมือนที่อุมีบอกเมื่อกี้นะคะสารแม่เหล็กยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเข็ม เข็มเย็บผ้านะคะแล้วก็เป็นพวก คลิปหนีบกระดาษแบบนี้เรียก วัตถุเหล่านี้ว่าวัสดุเหล่านี้ว่า สารแม่เหล็กนะคะจะเป็น วัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะลูก ต่อไปนะคะต่อไปนะคะ ตะปูเข็มเย็บผ้าและลวดเสียบกระดาษอย่างที่มีบอกเมื่อกี้นะคะเป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กส่วนกระดาษยางและผ้าเป็นวัตถุที่ไม่มีสารแม่เหล็กอ่ะให้นักเรียนดูจาก ให้นักเรียนดูจาก ตัวอย่างนี้นะคะลูกวัตถุที่เป็น สารแม่เหล็กนะคะวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กก็จะเป็น เข็มนะคะเข็มเย็บผ้านะคะ คลิปหนีบกระดาษกุญแจนะคะตะปูแล้วก็อันนี้ไส้แม็กนะคะลูกอันนี้ก็จะเป็นวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของอะไรคะมันมี สารแม่เหล็กอยู่นะคะลูกเป็นโลหะจำพวกเหล็กนะคะเหล็กโคบอลต์หรือ อะไรอีกอย่างหนึ่งคะ อ่าหรือนิกเกิลนะคะลูกอันนี้ก็จะเป็นพวกสารแม่เหล็กนะคะอ่าส่วนวัตถุที่ไม่เป็นสารแม่เหล็กนะคะก็จะเป็น กระดาษผ้าพลาสติกไม้ยางนะคะแบบนี้ ก็จะเป็น วัตถุที่แม่เหล็กไม่สามารถที่จะดึงดูดได้นะคะลูกก็คือเอาแม่เหล็กเข้าไปใกล้แล้วมันก็ไม่เกิดปฏิกิริยาไม่เกิดแรงใดๆนะคะลูกอันนี้แปลว่าแม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้นะคะต่อไปนะคะต่อไปอยู่ในหน้าที่ เท่าไหร่คะลูก อ่าให้เปิดในหน้าที่สี่สิบอ่าหกสิบสี่นะคะขออภัยลูกหน้าหกสิบสี่นะคะก็จะเจอรูปเหมือนกับอุมีเลยนะคะแม่เหล็กมีรูปร่างหลายแบบและหลายขนาดเช่นทรงกระบอกอ่าไหนรูปทรงกระบอกคะลูก อ่าอันนี้เป็นทรงกระบอก มีไหมอ่านี่ทรงกระบอกนะคะ อ่า แท่งสี่เหลี่ยมอ่าอันนี้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมตัว U นะคะอันนี้เป็นตัว U แล้วก็วงแหวนนะคะ อันนี้รูปเกือกม้านะ แม่เหล็กบางแท่งจะมี สัญลักษณ์นะคะ แสดงขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะ มันก็จะมีแสดงขั้วเหนือขั้วใต้ดูยังไงคะลูก มีคำว่าตัวอักษร S กับตัวอักษร N ถ้าตัวอักษร N ก็คือ North นะคะ ก็คือขั้วเหนือ แล้วก็ S ก็คือ South ก็คือขั้วใต้นะคะลูก อ่ะ มี N กับ S อ่าระบุไว้นะคะว่ามีเป็นขั้วแม่เหล็กขั้วเหนือหรือขั้วใต้นะคะลูก อ่ะต่อไปนะคะ แม่เหล็กมีประโยชน์ใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ดังนี้นะคะลูกก็คือประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ เอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะ เอาไว้ทำอะไรบ้าง แม่เหล็กนะคะมีประโยชน์ใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ใช้เป็นส่วนประกอบของของใช้นะคะ เช่นกล่องดินสอกระเป๋าถือตู้เย็น แม่เหล็กช่วยให้ฝาสิ่งของเหล่านี้ปิดสนิทอ่านักเรียนเคยใช้ไหมคะ เวลาเรา ปิดกล่องดินสอจะได้ยินดังปักเลยใช่ไหมลูก ก็คือเป็นใช้แม่เหล็กในการดึงดูดกันนะคะ ลูกกระเป๋าถือก็เช่นเดียวกัน ส่วนตู้เย็นก็จะมีแม่เหล็กอยู่นะคะ แล้วก็หุ้มด้วยยางตรงนี้นะคะลูกอ่ะเพื่อที่จะให้ตู้เย็นปิดสนิทนะคะะตู้เย็นก็จะมีแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบที่ประตูตู้เย็นนะคะ โดยมีแผ่นยางหุ้มเพื่อทำให้ประตูปิดสนิทป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากตู้เย็นนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะลูก อ่าต่อไปนะคะ ดูตามในหนังสือได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมันมีรูปแล้วก็เนื้อหาที่เหมือนกันนะคะลูกสองนะคะ ใช้ทำเข็มทิศเพื่อค้นหาทิศทางเช่นการแล่นเรือทางทะเล การขับเครื่องบินหรือเดินป่าเข็มทิศจะเข็มทิศจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอนะคะอ่าทิศเหนือก็คือ N นะคะลูกทำไมทำไมถึงเข็มทิศถึงชี้ไปทางทิศเหนือเสมอนะคะ โลกของเรานะคะลูกเปรียบเสมือนกับว่าเป็นแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่นะคะ เขาก็เลย ให้ขั้วเหนือแม่เหล็กที่อยู่ในขั้วโลกเหนือนะคะ เป็นแม่เหล็กขั้วใต้ นักเรียนสับสนไหมคะลูก ขั้วโลกเหนือจะเป็นแม่เหล็กขั้วใต้ พอขั้วโลกใต้ก็จะเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือนะคะลูก ดังนั้นเวลาที่ แม่เหล็กนะคะ เหล็กตรงนี้มันมีมันมีแม่เหล็กใช่ไหมลูก อ่า มันเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือใช่ไหมคะ พอมัน จะหันมันก็จะต้อง หันไปทางแม่เหล็กขั้วใต้เพราะว่าจะได้ดึงดูดกันนะคะอันนี้เดี๋ยวมีจะอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้ไม่ให้นักเรียนงงนะคะลูกอ่าแรงแม่เหล็กนะคะก็จะเป็นแรงเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างแม่เหล็กกับสารแม่เหล็กนะคะหรือแม่เหล็กกับแม่เหล็กแม่เหล็กมีสองขั้วนะคะลูกก็คือมีขั้วเหนือและขั้วใต้ ขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันนะคะจะผลักกัน ขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันจะผลักกันถ้าขั้วเหนือเจอกับขั้วเหนือ N กับ N นะคะมันก็จะผลักกันแต่ถ้าขั้วต่างชนิดกันจะดึงดูดกันหมายถึง N เจอกับ S นะคะหรือขั้วใต้กับขั้วเหนือมาเจอกันมันก็จะดึงดูดกัน เข็มทิศก็มีวิธีการทำงานเช่นเดียวกันนะคะลูกถ้า เข็มทิศนะคะเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือใช่ไหมคะลูกมันก็จะต้องหัน ไปหา ฝั่งไหนคะขั้วแม่เหล็กที่เป็นขั้วใต้หรือขั้วเหนือก็ต้องหันไปทางแม่เหล็กที่เป็นขั้วใต้ซึ่งแม่เหล็กขั้วใต้มันอยู่ทางทิศ เหนือใช่ไหมคะลูกดังนั้นเข็มทิศมันจึงชี้ไปทางทิศเหนือเสมอเพราะว่ามันหันไปทางขั้วใต้ของแม่เหล็กแต่มันหันไปทางขั้วโลกเหนืออ่ะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะลูกนอกจากใช้ทำเป็น ใส่ที่ตู้เย็นประตูตู้เย็นแล้วใช้เป็นเข็มทิศแล้วนะคะยังเป็นส่วนประกอบกระดานที่ทำด้วยเหล็กสำหรับติดของเล่นกระดานกระดาษบันทึกหรือของใช้อื่นๆนะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นกระดาน กระดานแม่เหล็กนะคะลูก อ่ะ สี่นะคะใช้แยกวัตถุที่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบออกจากวัตถุอื่นๆได้เช่นปั้นจั่นแยกขยะปั้นจั่นยกของหนักๆเพื่อย้ายวัตถุเหล่านี้ไปที่อื่นได้สะดวกนะคะเวลาที่มันแยกเนี่ยตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กอยู่ใช่ไหมคะลูกพอมัน มันจะแยกมันก็เป็นแค่แม่เหล็กที่อยู่บริเวณนี้เหล็กที่อยู่บริเวณนี้ที่เป็นสารแม่เหล็กค่ะลูกมันก็จะถูกดูดโดยแม่เหล็กใช่ไหมคะดังนั้นมันก็แยกระหว่างขยะที่เป็นเหล็กกับขยะที่เป็นวัตถุวัสดุอื่นนะคะลูกอ่ะโอเคนะคะอันนี้เรียกว่าปั้นจั่นนะคะปั้นจั่นเป็นตัวที่แยกนะคะลูกสามารถแยกเหล็กจากวัสดุอื่นๆได้นะคะอ่ะโอเคหมดแล้วยังในหนังสือของเราค่ะลูก มีมีอีกไหมอ่ะต่อไปนะคะยังมีต่อนะคะลูกห้านะคะใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดนะคะลูกอ่ะ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์นะคะ ไมโครโฟน ไมโครโฟน เครื่องซักผ้า แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ ให้เราดูในหนังสือหน้า หกสิบเจ็ด เขาบอกว่ายังไงเอ่ย แม่เหล็กมีประโยชน์ในการทำของเล่นของใช้ได้หลายชนิดนะคะ แต่มีข้อควรระวังคือ ไม่ควรวางแท่งแม่เหล็กใกล้กับของใช้บางชนิดที่มีส่วนประกอบเป็นแม่เหล็ก เช่น นาฬิกา โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เพราะสมบัติของแม่เหล็กมีแรงดึงดูดและแรงผลัก จะทำให้ของใช้เสียหายใช้งานไม่ได้นะคะลูก ดังนั้นเวลาของใช้เหล่านี้ไม่ควรที่จะเอาแม่เหล็กมาวางใกล้ๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดแรงดูดหรือแรง แรงผลักทำให้ ของใช้ของเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะคะลูก อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอ่ะหมดแล้วนะคะสำหรับในหนังสือเรียนของเรานะคะ ในหนังสือเรียนของเราก็ เรื่องนี้จบที่หน้า หกสิบเจ็ด นะคะลูก เดี๋ยวอุมีให้คำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะคำศัพท์สำหรับวันนี้เอาไปหาความหมายนะคะว่าแปลว่าอะไรคำศัพท์วันนี้นะคะ movement นะคะ movement แปลว่าอะไรนะคะลูก อุมีไม่ได้ให้เป็นตัวอักษรนะคะ วันนี้อุมีให้เป็นครั้งเดียวเลยนะคะคำว่า movement แปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวให้เราเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะเขียนลงไปในสมุดคำศัพท์ของเราในสมุดรายวิชาวิทยาศาสตร์เลยนะคะลูก อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ จะไปทำใบงานนะคะ วันนี้อุมีบอกก่อนนะ ใบงานของอุมีมีสองใบนะคะ อุมีมีสองใบ แล้วก็ให้ทำใน Live Worksheet นั่นแหละนะ เดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมกันนะคะลูก เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวมีจะให้เราดูวิดีโอก่อนสรุปเรื่องของวันนี้นิดหนึ่งนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยนะคะลูก
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
แรงแม่เหล็ก แม่เหล็กเป็นวัตถุที่สามารถดึงดูดวัตถุที่เป็นเหล็กได้ แม่เหล็กมีรูปร่างต่างๆ เช่น แม่เหล็กรูปแท่ง แม่เหล็กรูปกลม แม่เหล็กรูปตัวยูนะครับ นักเรียนครับ แม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุที่ทำด้วยสารแม่เหล็ก โดยสารแม่เหล็กคือ วัสดุที่เป็นโลหะ ได้แก่ เหล็ก เหล็กกล้า นิกเกิล และโคบอลต์นะครับ ตัวอย่างวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ ลวดเสียบกระดาษ เข็มเย็บผ้า ลวดเย็บกระดาษ นักเรียนครับ ยาง ไม้ ผ้า กระดาษ พลาสติก แก้ว และโลหะบางชนิด เช่น อลูมิเนียม ทองแดง เงิน ไม่เป็นสารแม่เหล็กนะครับ ทำให้แม่เหล็กดึงดูดวัตถุเหล่านี้ไม่ได้
อ่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ดูวิดีโอจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูกอ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ใบงานที่ ยี่สิบสาม นะคะ เรื่องแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า การเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ อุมีบอกแล้วเนาะว่าวันนี้ใบงานของเรานะคะ ก็คือมีอยู่สองใบนะคะ ก็คือใบงานที่ ยี่สิบสาม และใบงานที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเรื่องเดียวกันนะคะลูกอ่ะโอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำใบงานพร้อมๆกันเลยนะคะลูกก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำใบงานวันนี้นะ ให้เราเขียนวันที่นะคะ วันนี้ก็วันพุธนะคะ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พิมพ์ให้เรียบร้อย เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะอันนี้อย่าลืมนะคะลูก ต่อไปนะคะอ่ามาดูคำชี้แจง นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งสังเกตภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าภาพสิ่งของที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะลูก รูปไหนที่แม่เหล็กดึงดูดได้นักเรียนก็ขีดถูกนะคะ อ่ะดูรูปแรกนะคะลูก ลวดสปริงอ่ะดูดได้ไหม ลวดสปริงเป็นเหล็กใช่ไหมคะลูกอ่ะถ้าดูดได้นักเรียนก็ขีดถูกเลยนะคะ ฟองน้ำดูดได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมลูกโป่งได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ใช่เหล็กนะ ฝาจีบได้ไหมคิดว่าได้ไหมได้ใช่ไหมคะลูกเพราะว่าเป็นเหล็กนะ นักเรียนก็ขีดถูกนะคะ ต่อไปจานชามได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องขีดนะคะน็อตสกรูได้ไหม ถ้าได้ก็ขีดไว้นะคะลูก ต่อไปนะคะ ข้อที่สองวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้และวัตถุวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้และวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้จะมีสารแม่เหล็กใช่ไหมเป็นส่วนประกอบ ส่วนวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้จะไม่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบแค่นั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมีพิมพ์ให้ดูเลยนะคะ วัตถุที่แม่เหล็ก ยังไม่ได้เปลี่ยนภาษา อ่ะ วัตถุที่แม่เหล็ก ดึงดูดได้ อ่ะจะมี อะไรคะสารแม่ เหล็ก เป็นส่วนประกอบ อ่ะถูกไหมลูก อ่ะแต่ถ้า อ่ะส่วนวัตถุ ที่ แม่เหล็ก ดึงดูด ไม่ได้ ส่วนวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้จะไม่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบอ่ะอุมีพิมพ์ผิดอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าอุมีพิมพ์ผิดอย่าเขียนผิดตามอุมีนะคะส่วนวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้จะไม่มี สาร แม่เหล็กเป็นส่วนประกอบ อ่ะโอเคแค่นั้นนะคะลูกวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้จะมี อ่า สาร แม่เหล็กเป็นส่วนประกอบลบนะคะสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบส่วนวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้จะไม่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบแค่นี้เองนะคะความแตกต่างระหว่าง วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้กับวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะยกตัวอย่างวัตถุในบ้านของนักเรียนที่แม่เหล็กดึงดูดได้มาสามชนิดนะคะลูกให้เรายกตัวอย่างเช่นนะคะมีจะไม่พิมพ์ให้แล้วนะเดี๋ยวให้เรานึกลองนึกนะคะว่าในบ้านของเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่มีส่วนประกอบของเหล็กนะคะแล้วก็ลองเข้าไปดูในครัวก็ได้นะคะไปดูในห้องนอนก็ได้นะคะลูกแล้วแต่เลยลองหามานะคะเอามาสามชนิดว่าอันไหนบ้างที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะมียกตัวอย่างเช่นกรรไกรนะคะลวดเสียบกระดาษหรือเข็มหมุดอันนี้จะเป็น วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะอ่าข้อที่สี่นะคะลูกยกตัวอย่างวัตถุในบ้านของนักเรียนที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้มาสามชนิดนะคะมียกตัวอย่างเช่นอ่ายางลบหนังสือจานแล้วก็อะไรอีกคะเสื้อผ้า อะไรอ่าเสื่ออะไรแบบนี้แม่เหล็กก็ดึงดูดไม่ได้ใช่ไหมคะลูกอันนี้หนูก็ยกตัวอย่างมาสามชนิดนะคะอ่ะโอเคนะคะใบงานแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วใบงานที่ยี่สิบสามหลังจากนั้นนักเรียนก็กดส่งเลยนะคะกดส่งเลยโอเคเขียนชื่ออะไรเรียบร้อยก็ส่งให้กับอุมีนะคะ อ่าแคปอย่าลืมแคปหน้าจอส่งมาให้อุมีด้วยนะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูใบงานที่ยี่สิบสี่กันต่อนะคะลูก อ่าโอเคนะคะตอนนี้อยู่ที่ใบงานที่ยี่สิบสี่นะคะหลังจากที่เราคลิกลิงก์นะคะลิงก์ของ Live Worksheet ที่มีส่งไปให้ในแชทนะคะเราก็จะเจอหน้านี้นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะลูกให้เขียนวันที่อ่าเขียนวัน วันพุธนะคะวันพุธวันนี้วันพุธวันพุธที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกสี่ให้เรียบร้อยนะคะลูกเขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวมีไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะลูกอ่ะสำหรับใบงานที่สี่นะคะก็ยังเป็นใบงานเรื่องแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะลูกยังอยู่ในหน่วยนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู คำชี้แจงกันนะคะลูกนักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะต่อจากเมื่อกี้เลยข้อที่หนึ่งนะคะจากภาพแม่เหล็กสามารถดึงดูดลวดเสียบกระดาษได้หรือไม่เพราะเหตุใดอ่ะคิดว่า ดึงดูดได้หรือดึงดูดไม่ได้คะแม่เหล็กเพราะ ได้ไหมได้ใช่ไหมคะลูกเพราะว่าลวดเสียบกระดาษเป็นโลหะชนิดหนึ่งนะคะที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้โดยวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้เรียกว่าสารแม่เหล็กเดี๋ยวมีจะเขียนให้เราดูเลยนะคะลูก อ่ะ ดึงดูดได้นะคะ หรืออุมีจะบอกว่าหรือนะคะนักเรียนอาจจะอยากจะตอบสั้นๆก็ได้ตามความเข้าใจของนักเรียนสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์อุมีบอกแล้วนะคะว่า อ่าเป็นความเข้าใจนะคะดังนั้นนักเรียนอาจจะสรุปไม่ได้เขียนตามอุมีเป๊ะๆถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะเพียงแต่ว่าคำตอบเนี่ย อ่านักเรียนจะยังไงเอ่ยนักเรียนจะอธิบายมายังไงก็ได้คือไม่ผิดแต่ว่าคำตอบเนี่ยถ้าจะบอกว่าดึงดูดไม่ได้อันนี้แปลว่าผิดนะคะเข้าใจไหมอ่า โอเคนะคะดึงดูดได้เพราะลวด เสียบ กระดาษ เป็นสารแม่เหล็กดีกว่าอืม สั้น นะคะดึงดูดได้เพราะลวดเสียบกระดาษเป็นสารแม่เหล็กหรือแบบยาวๆที่มีบอกเมื่อกี้นะคะลูกดึงดูดได้เพราะลวดเสียบกระดาษเป็นโลหะชนิดหนึ่งนะคะที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้โดยวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้เรียกว่าสารแม่เหล็กดังนั้น คลิปหนีบกระดาษก็ ลวดเสียบกระดาษนะคะหรือว่าคลิปหนีบกระดาษเนี่ยก็จะเป็นสารแม่เหล็กนะคะลูกมันก็เลยดึงดูดได้นะข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะข้อที่สอง ดูภาพการทดลองแล้วตอบคำถามนะคะภาพที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นแม่เหล็กสองแท่งนะคะที่หันขั้วเดียวกันเข้าหากันนะคะหันขั้วเดียวกันเข้าหากันส่วนภาพที่สองเป็นแม่เหล็กสองแท่งที่หันขั้วต่างกันเข้าหากันนะคะอ่ะข้อ สองจุดหนึ่ง แม่เหล็กมีสองขั้วได้แก่อะไรคะลูก ขั้วเหนือและขั้ว ใต้ใช่ไหมคะมี N กับ S นักเรียนก็เขียนเลยว่าขั้วเหนือและขั้ว ใต้นะคะโอ้ยเขียนขั้วสองรอบเลย อ่ะโอเคเสร็จแล้ว สองจุดหนึ่ง อ่ะสั้นเองใช่ไหมคะลูกต่อไปนะคะภาพที่หนึ่งนะข้อข้อที่สองอ่า สองจุดสอง นะคะภาพที่หนึ่งเมื่อหันแม่เหล็กขั้วเดียวกันนะคะอ่ะหันขั้วใต้เข้าหากันนะคะจะเป็น อ่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะอ่าหันขั้วเดียวกันเข้าหากันผลจะเป็นอย่างไรคะมีบอกแล้วเมื่อกี้ถ้าหันขั้วเดียวกันเข้าหากันมันจะ ผลักกันใช่ไหมคะลูกถ้าขั้วต่างกันจะดึงดูดกันดังนั้นนักเรียนตอบอุมีได้เลยนะคะว่าแม่เหล็กจะเกิดแรงผลักกันนะคะ อ่ะแล้วถ้างั้นภาพที่สองเมื่อหันแม่เหล็กขั้วต่างกันเข้าหากันผลจะเป็นอย่างไรคะลูกแม่เหล็กก็จะ เป็นยังไงเอ่ยดึงดูดใช่ไหมคะแม่เหล็กจะเกิดแรง ดึงดูดกัน อ่ะแค่นี้เสร็จนะคะ ต่อไป ในการทดลองในภาพที่หนึ่งและสองสรุปผลได้อย่างไรนะคะลูกอันนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะเราดูรูปแรกกับรูปที่สองแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าอ่ะภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองมีความแตกต่างกันที่ขั้วแม่เหล็กที่หันเข้าหากันใช่ไหมคะลูกภาพที่หนึ่งก็จะเป็นขั้วเดียวกันหันเข้าหากันมันก็จะเกิดแรงผลักใช่ไหมคะส่วนรูปที่สองขั้วต่างกันเข้าหากันมันก็จะเกิดแรงดึงดูดนะคะอ่ะ ถ้าเราสรุปอันนี้นะอุมมีอยากจะให้นักเรียนลองสรุปตามความเข้าใจของอุมมีนะคะอ่ะเมื่อวางแม่เหล็กโดยหันขั้วต่างกันเข้าหากันแม่เหล็กก็จะดึงดูดกันนะคะเมื่อวางแม่เหล็กโดยหันขั้วเหมือนกันเข้าหากันแม่เหล็กก็จะเกิดแรงผลักกันอ่ะแค่นี้เองนะคะลูกสรุปด้วยตัวเองนะคะจะสั้นจะยาวยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะลูกเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกด finish แล้วก็เขียนชื่อส่งมาให้กับอุมมีนะคะอ่าโอเคนะคะหมดแล้วสำหรับใบงานวันนี้นะคะใบงานสองใบนะคะคิดว่าคงไม่ได้ยากสำหรับนักเรียนเพราะว่าอุมมีก็ อ่าพิมพ์ให้เราดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะลูกพิมพ์ให้เราดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ใบงานสองใบถ่ายรูปส่งในแชทส่วนตัวอุมมีนะคะอ่ะ อ่าน่าจะจบเรื่องของ แรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุได้แล้วนะคะสัปดาห์หน้าก็จะอาจจะเป็นการ สรุปบทเรียนแล้วนะคะลูกอ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้อุมีก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะลูกเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในวันจันทร์หน้ากับรายวิชาเทคโนโลยีนะคะลูกสำหรับวันนี้ก็ขอฝากนิดนึงนะคะก็อยู่ที่บ้านก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ป สามนะคะอย่ารื่นๆมากนักนะคะลูกเพราะว่าอันตรายมากนะคะเราอยู่เราเพิ่งเป็นเด็กอยู่นะอุมิก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามีใครบ้างที่รื่นๆบนถนนนะคะแต่อุมิก็ขอเตือนไว้นะคะลูกอ่าโอเคสำหรับวันนี้อุมิก็ขอพอแค่นี้นะคะอยู่ที่บ้านก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่อ่าทำงานบ้านด้วยแล้วก็อ่าอย่าลืมละหมาดให้ครบห้าเวลาแล้วก็อย่าลืมอ่านอัลกุรอานด้วยนะคะลูกอ่าโอเคสำหรับวันนี้มีพอแค่นี้แล้วจริงๆนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์